สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ทำงานนะคะ อยู่ที่บริษัท เป็นวันตรุษจีนนะคะ ตามธรรมเนียมค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยว ไปดูกันว่าบอสเขาจะมีเกมอะไรให้เราเล่นนะในวันตรุษจีนนะคะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้กันทุกคนนะคะ ไปลุ้นกัน
วัดใหม่ละ
สวยมาก
เดี๋ยวจะให้
บอสกำลังดู
เป้
จัดเตรียมจะเล่นเกมนะคะ
เดี๋ยวเล่นเกมละลุ้น800 802 ซอง415 ซอง
หัวหน้าทุกคนไม่รู้เรื่องนะคะ
802 ซอง415 ซอง205 ซองแล้วแต่ดวงโลก
สุดยอดมาลุ้นกันเลยค่ะ
แล้วแต่ดวงโลก
เรามาลุ้นกันเลยนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวรอหัวหน้าทุกแผนกเข้ามาก่อน
สั่งยัง เดี๋ยวขอนะอวยพรเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เข้าพร้อมเอง22 คนทั้งหมด
ทั้งหมด
เข้าพร้อมกันให้เข้าพร้อมกัน
รอลุ้นนะคะ มาดูของรางวัลเราก่อนหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยจ้า วงล้อมหัศจรรย์ ไป เรามาลุ้นกันว่าเราจะจับได้รางวัลอะไร
ได้ยัง
บอสคะ วันนี้คอนเซปต์บอสจะเล่นเกมยังไงคะ
จ้า
คอนเซปต์
เล่นเกมจากวงล้อให้ค่าขนม ค่าน้ำชา
ว้าว
Okay.
ค่ากระชา22 คนค่ะ22 ชีวิต
ทั้งหมด
เอาไปกินกาแฟ มีสตาร์บัค
<laughs>
กับอะไรอะสตาร์บัคกับอเมซอน
อเมซอนค่ะ
อเมซอนอเมซอน
อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ แต่ว่าเรา
เราเล่นเองใช่ปะ
เล่นเอง
เออเราเล่นเอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอวยพร
<laughs> มากันครบ มากันพร้อม
มียังก็เอาไว้ว่าอย่างนี้นะ นี่แล้วชิงชิงเต็งหลงงามมีฟังนี่ก็มีเด้ผู้ใด มีลิ้นคือยังอันนี้ชิงชิง
เชิญค่ะ
ซินเจียอยู่อีซินี้ว่าใช้
Okay.
อีกทีนี้ว่าช้า
ทุกคนด้วย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ทุกคนด้วยเจอผู้ใหญ่
ครับ
เข้าใจปะ
ขอเฮียสุขภาพแข็งแรง
การค้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
เจอผู้ใหญ่เจอหัวหน้าต้องบอกด้วย
อืมโอเคเลยพี่
เออโอเคปะ ทำกับอเมซอน
โอ
เจ๊น้อ้ย
800เดี๋ยวก่อน
ย
เจ๊น้อย เจ๊น้อย
800มี2 ซองฟัง800มี2ซอง
ได้หลายแก้ว
เออ
ที่เจ้านายแบ่งค่าขนมของเจ้านายออกเพราะว่าเราได้โบนัสน้อยลงเพราะยอดขายเราน้อย
เออ เจ้านายเอง
ตบมือค่ะ
เจ๊น้อยตกใจ
800 2ซอง ไปกินสตาร์บัค
800มีสองซอง
400
ไหม
400 400มี
5 ซอง
จะได้รางวัลเท่าไหร่
200กินอเมซอนได้สักประมาณ 3แก้ว
พร้อมใกล้ถึงเวลาแล้ว
ได้3แก้วนอกนั้นอันนี้แค่ของวัดใหญ่
พี่บอกเลย อัตราความเสี่ยงอ่ะ400เยอะ
ดีกว่า200เราปีที่แล้วเจ้านาย
ดีกว่าดีกว่า ใครได้ 200 100 มีไหมคะเจ๊
ปีที่แล้วเจ้านาย 200 เองใช่ปะ100ไม่มีปีนี้ไม่เอา
โอ้ ยดีมากเลย
เดี๋ยวก่อน
มันต้องซินเจียอยู่อีก่อนหรือว่าอวยพรก่อน
วิตายแล้วลูกน้อง
ซินเจีย
ปีแรก
ซินเจียยุ่ยซินนี่หัวชัยขอให้เจ๊สุขภาพแข็งแรง
อุ้ยนี่ตุ๊กแก
ร่ำรวยเงินทองกำไรหมื่นหมื่นล้าน
เราแล้วก็รักกันแล้วก็ให้เกื้อกูลกันหมายถึงว่าแผนกใครแผนกมันอย่าตั้งบอร์ดงานเป็นของทางบริษัทโอเคปะโอเค22ชีวิต ใครจะเลือกก่อนเอาผู้เฒ่าก่อน เอาผู้เฒ่า เอาผู้เฒ่าไม่รู้ เอาผู้เฒ่าจิ้มจิ้มเอาผู้เฒ่าจิ้ม ผู้เฒ่าจิ้มใครใคร
อย่าเพิ่งเปิดนะห้ามเปิดนะถือไว้ก่อน
ห้ามเปิดไป
ถือไว้ก่อน
จิ้ม22อ่ะเอาจิ้มนี่เหรอเอามาหรือเอามานี่เท่าทางนี้
หนูไม่รู้อ่ะ โอ้โห
อันนี้ตัน อันนี้หนิง จิ้มลองมาผู้เฒ่าลองมาไอ้เป้ ไอ้ตัว ใครอีกผู้เฒ่านั่นแหละใครอยู่ข้างหลังเนี่ยทำเป็นนิ่ง
ไอ้กบไอ้กบไอ้กบ
จิ้มเลยก็ได้
ไอ้นั่นแหละเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ให้เกียรติ
ให้เกียรติตามอายุก่อน จิ้ม จิ้มได้แต่วงนอก
โอ้ยผมกดท้ายสุดเลย
เขียนชื่อไว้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 ำไมไกลจริงอะอยู่ใกล้
ท ไกลจังเลย
แล้วเวลาเขียนก็รู้สึกว่าหนาไหม
มาตามเลยตาม
หนาอยู่ไว้หนาอยู่
ไอ้นี่อายุเยอะเหรอ
เท่าไหร่
ปล่อยบ้านได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เล็งก่อน
ตาจะได้รู้ละเราได้รู้อายุกันวันนี้แล้ววะ
หัวหน้าเอาเลยก็พอ
พี่ใครเอาซองแดงเหรอไอ้นี่เท่าไหร่ บอกมา
ต้องให้เขาเขียนอะไรเขาไม่ได้เขียน
43
43
42อ่ะเป้เป้เท่าไหร่
เป้ เด็กๆนะ
ว้ายมีใครมากกว่านี้
พี่บอกเลยพี่ว่า400ได้สูงพี่ดาไปพี่ดา
พี่ดา
ถึงตาเราแล้วทีนี้
เร็ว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  ช้าเดี๋ยวได้200นะช้าเดี๋ยวได้200ก่อนเหลืออะไรให้เราเลือกเหรอ ไอหญิงเลือกยางหญิง มา จิ้ม
ตอนนี้กำลังจดรายชื่อจองซองไว้
นี่เหรอ
นี่ซองของเรา
อันนี้จองแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมารอลุ้นว่าเราจะได้800หรือ400
โอเคค่ะ
สรุปได้ทุกคนนะคะ
อายุมากเลย
ถึง
อย่างเงี้ยมั่นใจป่ะ
อันนี้ได้100 2ใบ
โอ๊ตโอ๊ตหัวหน้า
ซองแดงอ่ะ
มี200ได้ไหมแต่บอก400ไงเขียนไว้เราดึงออกไปเลย ดึงออกไปเลย ดึงออกซองมา
ได้400ก็คุณรู้สึกดีใจอ่ะ
โอเคทุกคนเปิดดึงเปิดใครได้800
พี่บอกว่า400
มาลุ้น400พี่หนิงได้เท่าไหร่ ของพี่หนิง400
นี่แน่เลยซองเนี้ย
สี่ค่ะ
จับไว้
ได้ไหร่400ได้400
ของเยบาวแน่เลย
2 400
ลุ้นลุ้นลุ้นให้คนอื่นแกะก่อน
ไอ้บาวแน่เลย
พี่บ้าวแกะแกะแล้ว
แกะ
จะแกะแล้วนะ
400พี่นิ้ง
ใช่
จะแกะแล้วนะ
ไหนโชคดี800ใครได้200แบบ
ไม่ให้
โอ๊ตได้เปล่าวะ
ไม่ใช่อยู่กับพี่พรเหรอ800
พี่บาวได้อีกแล้ว
ไม่ใช่
ส่องพี่พรหรือเปล่า ส่องพี่พรหรือเปล่า
ไม่โอ้โหสงสัยพี่พรได้บางสุด
ใช่
ได้อีกแล้ว
ใช่ไหม
เอ๊ะ
บ้าอยู่ไง ความแล้วใบที่สองจากข้างนั้นลงมาที่บอกว่า
ได้แล้วจ้ะ
พี่พร200แน่
800
โอ้โหดวงดีมากเลยอ่ะ
นั่น200
ไหนก็ดู200หน่อย
นี่ค่ะครับ เรียบร้อย
อุ้ยไก่เปรี้ยวเจ๊ซองแดงนี้
สตาร์บัค
900
โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อยนะ
ร้อยอยู่ข้างใน
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยพี่หนิงโชว์กล้องหน่อย
อันนี้400
400ทำเหมือนได้1,200เนี่ย
อันนี้400แต่ข้างในมีแบงค์พันอีก เหมือนแบงค์พันจริงๆแหละ
400เย้